แชร์เป็นค่าครูกด หัวใจของขวัญใจส้มด้วยนะคะ ขอใจส้มและของขวัญด้วยนะคะ เป็นค่าครูนะคะ ใครที่จ่ายค่าครูแล้วก็พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาได้เลยค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ คนละหนึ่งข้อนะคะ พิมพ์ชื่อ เครื่องหมายทับ คำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ กดใจซ่องกด เคาะใจเคาะจอจนปลอดแต่กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ อย่าลืมกดของขวัญให้ด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดิน